สวัสดีครับ ตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ก็ แจ้งแล้วล่ะพี่น้องประมาณที่เขาหกโมงเช้าแล้วตีห้ากว่าๆแล้วพี่น้อง กะเมื่อคืนนี่ก็ประมาณ สี่ทุ่มเนาะพี่น้องเนาะ สี่ทุ่มที่เขาห้าทุ่มนี่แหละ ก็เกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ ส้นป้ายนะพี่น้อง ป้ายเพิ่นเฮ็ดทางใหม่นี่ ไฟมันบ่ดีพี่น้อง ไฟมันเพิ่นว่ามันแบตเบิด มันก็เลยบ่บ่บ่แจ้งเท่าที่ควรพี่น้อง เกิด อุบัติเหตุคือมอไซค์มาส้นป้ายนี่พี่น้อง ป้ายล้มระเนระนาดเลยพี่น้องนี่ ป้ายมันมีอยู่สองป้ายเด้อพี่น้องที่รถมอไซค์ส้น ป้ายหนึ่งก็หักนะครับพี่น้องป้าย รถมากสั่นล่ะพี่น้องมากมาส้นเลย เช้านี่ก็ประมาณตีห้าเลยพี่น้องนี่ ตีห้ากว่าๆเกิดอุบัติเหตุอีกครับ หม่องเก่าเลยพี่น้องหม่องเก่า หม่องเก่ามานี่ก็เป็นรถปิกอัพเลยพี่น้องรถปิกอัพ แม่ค้าเพิ่นที่ไปตลาดเช้า เพิ่นมาเพิ่นก็มาบ่เห็นครับบ่เห็นหุงเพิ่นก็มาตำครับ มาตำเอาป้ายหม่องเก่าล่ะครับที่มอเตอร์ไซค์ตำเมื่อคืนน่ะพี่น้อง ตำแล้วเพิ่นก็ตกใจเนาะมันก็เลยหักรถขึ้น กลับไปทางหม่องเก่าพุ่นพี่น้องเห็นบ่ครับรถเพิ่น มันเป็นอุบัติเหตุ ซ้ำซ้อนนะครับซ้ำซ้อนตั้งแต่ ช่วงหัวค่ำ จนว่ามาฮอดหม่องที่แจ้งนะครับ ตอนที่แจ้งแล้วมันก็มาเป็นอีกพี่น้อง พี่น้องก็ว่า เพิ่นก็ว่าทางมันบ่ดี ทางมันคุกคักพี่น้อง เป็นหลุมเป็นบ่อ ซึ่งเพิ่นก็เฮ็ดทางใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ตำรวจบ้านก็มาเบิ่งอยู่ดอกมาเบิ่งเพิ่นอยู่ เมื่อคืนนี่ก็มาก็เมื่อคืนนี่บ่ได้ถ่ายไว้ พอดีตอนเช้านี่ก็เลยถ่ายไว้นะครับนี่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  รถมาแต่ละคันนี่โอ้ลำบากพี่น้อง หลบหักกันมานึ่งมาเนิด ตกหลุมตกบ่อ เพิ่นก็โอ้ลำบากครับพี่น้องเกิดอุบัติเหตุอยู่หม่องนี้เนี่ยหลายเลยพี่น้องหลายเที่ยแล้วบ่แม่นว่าเที่ยหนึ่งเที่ยเดียวหรือสองเที่ย มันเป็นเกือบสิสิบเที่ยแล้วพี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดทางมานี่นี่ครับนี่ ทางห่วมครับนี่ไฟก็มีอยู่ แต่ว่าไฟมันมีน้อยเดียวพี่น้อง มันบ่พอสิเห็น แล้วก็ทางมันเป็นหลุมครับนี่ครับพี่น้อง มันเป็นหลุมหลุมหลายครับพี่น้องหลุมหลาย รถมอไซค์รถน้อยๆมาเนี่ยตกหลุมเนี่ย ทำให้เกิด รถเนี่ยสะบัดได้พี่น้อง สะบัดแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ ลงถนนแน่ แฉลบแน่ไปตำป้ายแน่ ก็เลยเฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุแล้วพี่น้องนี่ครับ เมื่อคืนนี่ได้เนี่ยพี่น้องผลงานเมื่อคืนนี่เนี่ยนี่นี่ รถมอเตอร์ไซค์ตำครับเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์ตำป้ายเนี่ยนะครับนี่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 มอมอเตอร์ไซค์ตำ สองป้ายตั้งอยู่ข้างกันครับเฮี้ยงกันอยู่เนี่ยไปเบิดทั้งสองป้ายนะครับเมื่อคืน ตอนประมาณห้าทุ่ม กว่าๆเช้ามาเด็กตีห้ากว่าๆแล้วพี่น้องเนี่ยเอาอีกแล้วครับพี่น้อง รถปิกอัพ นำป้ายเก่าแล้วครับ ป้ายเก่าที่มัน ล้มลงเลยมอไซค์ตามไว้ เพิ่นก็บ่เอาขึ้นเนาะ มันก็เลยมาโค้มโค้มแล้วเพิ่นก็ตกใจหักขึ้นถนน รถก็ยางระเบิดแล้วครับพี่น้อง ยางระเบิดสองเส้นพี่น้อง อืมครับอุบัติเหตุครับบ้าน มองที่เกิดอุบัติเหตุก็คือ บ้านลั่นมั่นนะพี่น้อง บ้านลั่นมั่นหมู่สิบสี่ ตำบลหนองหิน อำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะพี่น้อง ตำรวจบ้านก็ ได้ยินเสียงก็ฟ้าวแล่นออกมาพี่น้องแล่นออกมาเบิ่งน้ำเพิ่น นี่ครับ เพิ่นกำลัง เสี่ยว เพิ่นรอประกันเนาะครับพี่น้องเนาะรอประกันแล้วเพิ่นก็เสี่ยวรถเพิ่นไปบ้าน เพราะว่ารถเพิ่นก็บ่ได้รับความเสียหายอย่างไรหรอก เพียงแต่ยางมันระเบิด แล้วก็คนก็บ่บ่เก็บคนก็บ่เป็นหยัง นี่ครับพี่น้องรถมาเนี่ยแต่ละคันเป็นตาย่านตาย่านได้พี่น้องเนี่ย ตำรวจบ้านไทยเนี่ยก็ระวังระวังนะครับเนี่ย ระวังนะ มัน ทางมันบ่ดีลึบลับลึบลับลึบลับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสครับได้มีโอกาสตำรวจบ้านก็ได้มีโอกาสมา ถ่ายคลิปซึ่งเป็นคลิปสั้นๆนะพี่น้องเนาะ ที่บ่เฮ็ดคลิปยาวนะเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ก็มาเล่าให้พี่ให้น้องฟังนำกัน แชร์นำกันว่า เพิ่นสิหาทางแก้ไขแนวใด ถนนหนทางมันเป็นทางคุกคัก ทางบ่ดี ก็ให้กรมทางเพิ่น มาแก้ไข ให้ผู้รับเหมาเพิ่นมาแก้ไข ฟืนไฟครับฟืนไฟดีๆให้มันแจ้งกว่านี้ ผู้ที่ สัญจรไปมาเพิ่นก็สิได้ระมัดระวังหลายกว่านี้อันนี้มันฟืนไฟมันบ่มีนะพี่น้องฟืนไฟมันมันน้อยยามมื้อคืนมากก็โอ้ลำบาก พอออกพอมาเห็น หลุมแน่ มันทางบ่ดีแน่มันก็สะบัดนะครับรถเนี่ยบางคันน่ะตกสะบัด ครับ นี่ครับพี่น้องครับ อุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับพี่น้องซ้ำซ้อน เกิดขึ้นเนี่ยก็ตำ รถเครื่องตำล่มแล้ว ตำป้ายนะครับพี่น้องตำป้ายล่มลงแล้วก็เพิ่นก็บ่เอาขึ้นเนาะรถเปียบไหมก็มาใส่ครับมองเก่าครับ นี่แหละครับ พี่น้องก็ให้ระวังเด้อพี่น้องเด้อ ระวัง สุผู้สุคนนั่นละ สัญจรไปทางไหนก็ คันเห็นเพิ่นเฮ็ดทางใหม่ก็ให้ระมัดระวังครับ เพิ่นเฮ็ดทางใหม่ช่วงนี้ ช่วงจากผานกเข้ามาหาวังสะพุงพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดทางใหม่ เฮ็ดทางสี่เลนมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุดุพี่น้อง ทางมันเป็นทางต่างระดับ แน่เป็นทางข้อขวดแน่ ซึ่งเขาก็ต้องใส่ความระมัดระวังนะพี่น้อง ใส่ความระมัดระวังเอาแต่ละ มือแต่ละเว้นที่เฮาสัญจรนี่พี่น้อง รถเพิ่น คันที่เกิดอุบัติเหตุมั่งหันนะครับ นี่ครับ ดีเด้อผู้ใดจะเอาไปซื้อเลขก็ได้ ครับนี่ครับ ยางเพิ่นระเบิดสองเส้นนะพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ ยางลังนี่ก็ระเบิดนะพี่น้องครับดีครับบอลบอลลง บอลลงไปทางเหวครับพี่น้องนี่เหวเข้าลงไปนี่ก็เลิกครับนี่เลิก มันพลิกคว่ำไปนี่ก็โอ้อันตรายหลายเลยพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ